หนองกอมเกาะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ก็นี่นะครับ เป็นทีมงานของ เอกภพตลาดน้ำสี่ภาคครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับธนาแอชลีย์เคอร์ เอาละครับกรรมการณัฐวุฒิสุขะครับเป็นผู้ชี้ขาดครับยกที่1ครับคู่ปิดท้ายรายการในวันนี้ครับ72กิโลกรัม
นี่ครับอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ครับซ้ายกับขวา แล้วก็ประเภทชอบแลกชอบบวกลอยหน้าลอยตาด้วยกันทั้งคู่ครับ
พยายามจะเตะขวาต่อยขวาครับฟ้าใหม่ ฟอร์มที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการเอาเสมอยันเสมอกับทางด้านทูนเทล่ามานะครับ
ฟ้าใหม่ก็หัวแข้งขวาตรงๆครับทิ่มซ้ายคือแอชลีย์ ครับสับล่างมาฟ้าใหม่ ทำท่าจะสนุกมวยคู่นี้ครับกรรมการไม่ต้องคอยเตือน
ครับซ้ายจากแอชลีย์ครับ พยายามจะเตะจ่อย่าง ฟ้าใหม่ขยับแยบเข้ามาพยายามจะบวกเลยครับทางด้านแอชลีย์ แต่ว่ายังทำเกมไม่ได้ครับฟ้าใหม่
แอชลีย์ก็พยายามยิงซ้ายไปเรื่อยครับ ซ้ายขึ้นมาแม่ยังคลำเป้าไม่เจอครับอ้าวเวียงตัวต่อกลับครับฟ้าใหม่โชว์เหนือซะเลยครับ
เอาละครับกระแทกซ้ายเข้ามาครับแอชลีย์ ฟ้าใหม่มายึกยักครับแอชลีย์ซ้ายยัดเลยครับ เอาละครับมาดูวงในกันบ้างครับ
ขวาขึ้นมาจากฟ้าใหม่ครับ จังหวะก่อนจากมีหัวแข้งขวามาตรงๆแอชลีย์ก็พยายามจิ้มซ้ายคืน
พยายามจะขยับมาใหม่วางด้วยซ้ายหน้าครับ พยายามจะเดินหน้าปักด้วยศอก นี่ครับทัดมาลาครับทางด้านฟ้าใหม่ซ้ายยาวๆเก็บได้ครับ
นี่ครับติดบังครับทางด้านแอชลีย์แต่ไม่เป็นไรครับ พยายามเติมเกมตลอดครับแอชลีย์ซ้ายคอยเติม
เอาละครับจับบนพยายามจะเข้าในครับนี่ครับฟ้าใหม่คล้องเกี่ยวมา แอชลีย์ตีก่อนครับเร็วกว่าครับแต่โดนซ้ายของทางด้านฟ้าใหม่ครับ
เอาจนได้ครับแข้งซ้ายมาจนได้ครับฟ้าใหม่แอชลีย์ก็หัวแข้งซ้ายโต้ขึ้น จิ้มซ้ายครับฟ้าใหม่โฉบเข้าไปแทงซ้ายขึ้นเอาละครับ เริ่มเล่นเกมมากขึ้นครับในช่วงปลายยกที่หนึ่ง
หมัด 1-2 ครับแอชลีย์ ฟ้าใหม่พยายามจะแย่มาเติมด้วยแข้งขวานี่ครับเตะแล้วต่อยตามครับ แอชลีย์พยายามจะเหวี่ยงคืนมาบ้างแต่ว่า แม่นี่ครับจังหวะเติมซ้ายนี่ถูกเก็บเอาไว้ครับ
ก็ยกมาค่อนข้างช้าครับแข้งซ้ายของแอชลีย์เตะมานี่ฟ้าใหม่มองเห็นหมดครับ
โอ้ยเอาแตกเลยครับโอ้จังหวะบวกศอกของธนาฟ้าใหม่ครับคมจริงๆครับอุ้ยหน้าผากยุบเลยครับ
ขอบคุณหมอด่วนครับตรงนี้แอชลีย์ขอบคุณหมอด่วน
โอ้โหท่านผู้ชมครับทีเดียวครับ
นี่ครับวิ่งมาชนศอกเต็มๆครับแอชลีย์
โอ้โหได้ไม่ได้ครับนี่ครับมวยไทยอาวุธอันตรายยังได้ไปต่อครับแต่ว่าสีหน้าของแอชลีย์ครับบอกบุญไม่รับเลยครับ
โอ้เจอแบบนี้นี่กังวลเหมือนกันครับแอชลีย์มาเร็วแค่นี้ก็ทางด้านฟ้าใหม่สับไปตรงๆเอาละครับเลือดเริ่มไหลซึมมาอีกครั้งครับ
เอาละครับแอชลีย์ต้องเดินบุกแล้วครับ ฟ้าใหม่พยายามจะกดขวางวางขวางเตะวืดครับ
แอชลีย์ต้องเล่นเกมครับตอนนี้จะทำอะไรต้องรีบทำครับเนิ่นนานไปในบาดแผลมันจะสะสมมาเรื่อยครับ
แต่ว่าแผลไม่ถึงแม้ว่าแผลจะดูน่ากลัวแต่ว่าเลือดไหลไม่เยอะครับพี่น้อยครับ
ครับพอได้ไปต่อครับ ฟ้าใหม่พยายามเติมไปเรื่อย
โอ้ย
แผลแรกไม่ชัดเจนพยายามเรียกแผลเพิ่มครับทางด้านฟ้าใหม่
ครับถีบด้วยขวา นี่ครับจุกจิกครับหมดยกแรกครับ
Max Muay Thai.
นี่ครับท่านผู้ชมครับน้องฝ้ายครับ แม็กหนึ่งเกิร์ล2020 ก็ยังอยู่กับเราจนถึงคู่สุดท้ายนี่นะครับ แต่ว่า บาดแผลของทางด้านแอชลีย์เคอร์ครับนักชกจากประเทศอังกฤษสังกัดค่าย EUM มวยไทยเนี่ยเป็นบาดแผลที่ดูน่ากลัวแต่อย่างที่เรียนแหละครับว่า เลือดไหลไม่เยอะครับ ผิดศอกดอกเดียวของทางด้านฟ้าใหม่ที่ฟันเข้ามาจังๆครับบริเวณกลางหน้าผากครับดูครับนี่ครับปักสวนเข้าไปครับโอ้โห ทัดมาลาครับเนี่ยชูศอกแล้วสวนเลยครับ คมจริงๆครับศอกของทางด้านฟ้าใหม่เอาละครับท่านผู้ชมครับตามต่อยกที่2ครับ
ประเภทศอกมิดโกนครับคมกริบครับสับแล้วเรียกด้วยได้มาหนึ่งแผลยกนี้อาชีพเดินหน้าลุยครับจะเอาคืนด้วยลูกหมัด พยายามเติมเกมเข้าไปก่อน
โอ้ยเตะก้านคออีกทีเอาเมาโอ้โห ทิ้งตัวลงไปเลยครับทางด้านแอชลีย์เคอร์เอาเลยครับไหวไม่ไหวครับ โอ้กรรมการนับ5 6 7 8 9โอ้ยังลุกครับแม่เฉียดฉิวครับ
โอ้นี่ครับเติมได้หม่อมเหม่งครับแข้งซ้ายของทางด้านฟ้าใหม่ครับแต่ทันทีกวาดขึ้นมาอ้าว
โอ้โหท่านผู้ชมครับแม่ฟ้าใหม่เดินขู่เลยครับขวายาว ทางด้านแอชลีเสียนับไปแล้วครับรวมไปถึงแม่ได้รับแผลแตกมาจากยกแรกด้วยครับ
กดดันหลายอย่างครับวันนี้แอชลี่ทั้งแตกทั้งโดนนับครับแถมตอนนี้โดนฟ้าใหม่เดินเปิดหน้าเขาไปหา พยายามเดินเปิดเกมเข้าทางด้านฟ้าใหม่
นี่ขวางเลยแล้ว แม่พะวงแผลครับทางด้านแอชลี
นี่แหละครับเวลาโดนแผลแตกแล้วก็มีอาการพับพะวงครับแอชลี่ทำให้การเติมเกมนี่ขาดขาดหายหายครับ
โอ้แล้วฟ้าใหม่ก็เล็งไปที่บริเวณศีรษะด้วยเลยครับทั้งแข้งและศอกครับขวายาวเอาละครับเตะอัดลำตัวเข้ามาหนึ่งครั้งครับทางด้านฟ้าใหม่
แข่งขวานได้งานเข้าไปฟ้าใหม่ชูศอกขู่แล้วหาจังหวะสับครับแอชลี่คล้องเอาไว้หาจังหวะเสียบ ได้มาเอาแล้วครับได้มาหนึ่งดอก
เตะซ้ายเข้ามาฟ้าใหม่บวกเอาละครับพยายามจะรัวหมัดเข้ามาโอ้ยแผลเลือดไหลออกมาแล้วครับ
นี่ครับเติมไปเรื่อยในเรื่องกระชูตอนนี้ทางด้านแอชลี่ครับ กดดันขึ้นมาพอสมควร
เอาละครับ ฟ้าใหม่ พยายามจะเบียดต่อแอชลีทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับไม่โดน ผ่อนเกมแล้วครับทางด้านฟ้าใหม่
อย่าเพิ่งไว้ใจฟ้าใหม่แอชลีก็ยังมีหมัดคอยเติมครับล็อกในมาเสียบซ้ายเสียบขวาเข้าไป
เอาละครับออกมาตั้งรับรอครับทางด้านฟ้าใหม่ แต่ว่าทำได้ก็ต้องรีบแล้วครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้ฟื้นครับ
ภาษาโบราณบอกว่าตีงูต้องตีให้ตายครับ แต่ไปใจดีก็ไม่ได้ครับเกมการชกอะไรก็เป็นไปได้
มาแล้วครับแอชลีย์ ฟ้าใหม่ขยับมาเกี่ยวไม่ได้ครับยกมาเสียบซ้าย วงในแทงเข้ามาครับทางด้านฟ้าใหม่โดนทางด้านแอชลีย์โอ้โหแล้วเตะก้านคอครับ
ซ้ายสูงจากฟ้าใหม่ครับโดนเข้าไปในกระเด็นกระดอนครับแอชลี่ ฟ้าใหม่เดินหน้าลุยต่อ
เอาละครับฟ้าใหม่พยายามจะคุมเกมครับ วางด้วยซ้ายแล้วก็แทงขวาถีบยัดอีกทีครับ
แอชลี่พยายามเดินเติมเกมแต่ยังแม่ความ ต่อเนื่องมันหายไปครับเดินเดินหยุดแบบนี้แต่เดินต้องเดินให้สุดครับ
ตัดลำตัวครับแอชลีย์อ้าวนี่ครับขู่อีกแล้วครับแม่ศอกขวาของฟ้าใหม่ครับ เอาละครับ ไปปล่อยโอกาสให้ทางด้านแอชลีย์เดินครับฟ้าใหม่แม่โดนเสียบครับทางด้านฟ้าใหม่
แอชลี่หันมาจิ้มซ้ายแทงซ้ายเข้าไปครับ นี่ครับต้องเล่นมาต้องเล่นเกมครับแอชลี่
เอาละครับวงในเสียบฟ้าใหม่คืนครับแทงยัดไส้ แอชลีย์ตัดไม่ลงครับ มาครับเกาะในได้พับไว้ก่อนครับทางด้านฟ้าใหม่ เอาละครับหมดยกที่2ครับ
Max Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่ครับบาดแผลของทางด้านแอชลีย์เคอร์ครับ <laughs> ก็ต้องโปะด้วยวัสลีนครับเพื่อที่จะห้ามเลือดครับ ยกที่ผ่านมานั้นทางด้านแอชลีย์เสียนับ ให้กับทางด้านฟ้าใหม่ครับ ดูนะครับจังหวะปักศอกเข้ามาก่อนแล้วเติมด้วยก้านคอครับโอ้โหซ้ายเข้าก้านคอดอกนี้เนี่ยเสียอาการเลยครับ เป็นมวยที่ต้องบอกว่าอาวุธนั้นหลากหลายครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถัดจากคู่นี้ไปหรือว่าจบจากคู่นี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเรายังเหลือคู่มวยพิเศษอีกหนึ่งคู่ให้ได้ติดตามนะครับซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับกัมพูชานั่นก็คือมะเฟืองเล็กปอนวหันกับเพียรมยุทธจากกัมพูชาครับที่ท่านผู้ชมที่ติดตามผ่านทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ครับเรายังมีอีกหนึ่งคู่ให้ติดตามกันครับเอาละครับตามต่อบนเวทีครับแอชลีย์พยายามจะเดินเปิดเกมครับ
ครับมีความมันให้ชมอีก3 นาทีครับคู่นี้ยกสุดท้ายครับแอชลีย์ตอนนี้ก็เน้นวิชามวยมาสู้เต็มที่ครับเด้งเข่าขวาเข้ามากระชากก็เสียบซ้ายตาม
พยายามจะผลักครับผลักไม่ออกก็เสียบเลยครับเอาใหม่กระแทกแยบมาเสียบด้วยซ้าย เอาละครับเกาะบนแอชลีย์ยัดไส้คืนก็โดนแข้งของทราฟ้าใหม่
เอาละครับเกมมาดูเดือดครับฟ้าใหม่พยายามคล้องแอชลีย์พยายามเด้งเข่าขวา เด้งขวาเด้งซ้ายครับแอชลีย์ฮะ เรียกว่าลุ้นมาเต็มพิกัดครับตอนนี้แอชลีย์ครับยังไม่ยอมครับ
เอาละครับ ขยับมาแหม <laughs> จะเดินเข้ามาในโดนหมัดดักแต่ว่าสวนด้วยแข้งซ้ายนะครับทางด้านฟ้าใหม่
นี่ครับแอชลีย์คืนด้วยแข้งซ้ายครับ ถีบฟ้ามาฟ้าใหม่ก็คอยรัดกุมครับเดินหน้าเข้ามาหาแอชลีย์ยิงมาซ้าย
เดินหน้าต่อครับฟ้าใหม่ซ้ายยัดลำตัว
โอ้ยลูกนี้แอชลีย์ยิงยากเขี้ยวครับโดนเข้าไปออกอาการสะดุ้งครับ
เอาละครับกดไว้หุยทางด้านฟ้าใหม่โดนเสียบเอาแต่ลักไก่จิ้มด้วยหมัดครับ รัดเอวไว้ แอชลีย์ตีไม่ถนัดครับ
นี่ครับจังหวะยกไม่มีครับอัชลีพอโดนเข้าใน ฟ้าใหม่เดินหน้าลุยต่อครับเสียบซ้ายเข้าไปหาจังหวะเสียบหาจังหวะกระทุ้งครับ
เก๋าเหลือเกินครับฟ้าใหม่นี่ครับทำแบบชัดๆโอ้โหจุกครับ ซ้ายดอกนี้ครับ โอ้โหเสียไปอีกหนึ่งนับแล้วครับทางด้านแอชลีย์เอาละครับ โอ้โดนเสียบเข้าลิ้นปี่เลยครับเอาละครับ2นับที่แอชลีย์เสียให้กับฟ้าใหม่ครับ
ดูว่าฟ้าใหม่จะเดินเกมแบบไหนครับพยายามเดินเข้ามาหาเสียบซ้ายเข้าไปเติมด้วยเข่าครับ
เอาละครับพับคาไว้ทันทีครับฟ้าใหม่ ต้องไล่ตอนแล้วครับแอชลีย์ ฟ้าใหม่เดินทีขยับเข้ามาก้าวมาแทงด้วยซ้ายแม่เล็งที่เดิมครับ
พยายามจะมาที่บริเวณเป้าใหญ่ครับฟ้าใหม่ ล็อกไปเน็บไปครับ
เอาละครับก้าวเข้ามาแย่ขวากระแทกเข้ามาครับ พยายามจะเตะด้วยขวาอีกที
พยายามหาจังหวะลักไก่ยิงมาซ้ายเตะซ้ายตามนี่ครับซ้ายทั้งแถบครับแต่ความแม่นความแรงตรงนี้ยังไม่ลงตัวครับ
นี่ครับแล้วเสียไป2นับด้วยครับการจะกลับมาทวงคืนเนี่ยต้องบอกว่าต้องมีปาฏิหาริย์ครับ ฟ้าใหม่จับได้ตีด้วยซ้าย เอาละครับ แยกออกมา
ฟ้าใหม่ลุยต่อครับ เดินติดตามผลงานต่อไป ได้มาสนามก็จริงครับแต่ยังพยายามเติมเกมครับฟ้าใหม่
จิ้มลำตัวโอ้โหโดนเสียบอีกครั้งครับที่เก่าที่เดิมครับ โอ้ทำเอาช็อตเลยครับทางด้านแอชลีย์
นี่ครับสะดุดกึกครับโดนเข้าไปชนเข่าเต็มๆครับอาแล้วครับ ทำท่าจะ ยอมหรือเปล่าครับแอชลีย์ ไม่กล้าเดินแล้วตอนนี้
เอาละครับฟ้าใหม่โดนทางด้านแอชลีย์ตีครับ แต่ว่าตั้งกำแพงสกัดเอาไว้ครับครบ3ยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ คู่ปิดท้ายรายการครับพิกัด72กิโลกรัม ฟ้าใหม่ Singhadechagym ครับนักชกในมุมแดงจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับ Ashley Kerr ครับ นักชกจากประเทศอังกฤษสังกัดค่าย EUM มวยไทย ดูนะครับจังหวะแทงซ้ายโอ้โห จุกเลยครับท่านผู้ชมครับแม่คมจริงครับจังหวะแทงของด้านฟ้าใหม่ นี่ครับจึกเข้าไปครับ หยุดอยู่เลยครับ ทีเดียวครับจุกครับ นี่พยายามจะ เดินแลกแล้วนะครับทางด้านแอชลีย์อ่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้ไปบนเวทีกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus. Max มวยไทย Facebook Page. Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Fahmai Singhadechagym.